สวัสดีครับ พบกับผมมานพินและ Channel feelthai ใน YouTube ครับ อันนี้ก็มารีวิวอาหารคนเดินทางครับ กินกันแก้มผมเห็นเปียกๆนี่นะครับ โอ้โห พี่แกเล่นถล่มกัน ติดฝนครับ อยู่ข้างเซเว่น นี้เมนูอันนึงครับ หลายคนอาจจะไม่เคยทานแล้วก็ไม่รู้ว่าเซเว่นมีนะครับ ผมก็มาแนะนำ ตามภาษาคนเดินทางครับ เวลาเราต้องเดินทางแล้วก็ติดฝน <laughs> หรือว่า ฝากท้องเวลาเดินทางครับ ก็ต้องพึ่งพวกนี้ครับ รีวิว รสชาติความชอบในเรื่องส่วนตัว แต่ผมรีวิวให้เห็นหน้าเห็นตาว่าเป็นยังไงครับ แกงส้มชะอมไข่กุ้งนะครับ น้ำหนักสุทธิสองร้อยสามสิบกรัมนะครับ ราคาก็ สี่สิบห้าบาทนะ ถ้าจำไม่ผิด สี่สิบห้าบาทครับ มารีวิวกันว่าเป็นยังไง นี่ครับฝา ชะอมไข่กุ้งนะครับ แล้วก็อ่านี่เขามีตรงนี้เพิ่มเป็นจุดสังเกตว่าเป็นกับข้าวนะครับ วันก่อนผมขาหมูเนี่ย รีวิวผมนึกว่าเป็นข้าวขาหมูที่ไหนได้เป็นกับข้าวนะครับ เป็นข้าวเป็นขาหมูกับน้ำ นี่เป็นฝาถ้วยครับโอ้นี่หน้าตา หน้าตาสีใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวมาชิม ดูกุ้งมีกุ้งหนึ่งตัวนะ กุ้งน่าจะตัวหนึ่งนะ แล้วก็อ้อกุ้งสองตัวครับ แล้วก็มีชะอมไข่ ชะอมไข่แต่ว่าเป็นชะอมไข่แบบที่ ชะอมไม่ได้เยอะมากนะครับไข่เยอะกว่าชะอม อืม แกงส้มนี่เข้มข้น เป็นแกงส้มแบบภาคกลาง รสชาติจะคล้ายๆกับ อาหารเกาหลี รสชาติออก เปรี้ยวหวานเค็มสุดโซนนี้ ไม่ใช่แกงส้มแบบแกงเหลืองปักใต้ ชะอมเนี่ยเอ้ยไข่ชะอมไข่เจียวชะอมเนี่ยถ้า มีเนื้อชะอมมากกว่านี้จะดีครับ อันนี้ความรู้สึกมันจะเป็นไข่มากไป นะ อืม ก็กินเป็นกับข้าวแกเลี่ยนได้นะเนี่ย กินกับข้าวอย่างอื่น เดี๋ยวมากินกุ้งครับ ก็กุ้งสดครับ ไม่ได้มี รสอะไรเพิ่มเติมเป็นเหมือนกับกุ้งต้มอยู่ในนี้นะฮะ แกงก็ใช้ได้ จะออกรสออกไปทางหวานนะ นี่ครับเรื่องรสชาติก็อย่างที่เรียนให้ทราบ แล้วแต่นะครับ ความชอบส่วนบุคคลผม รีวิวให้เห็นหน้าเห็นตาของ อาหารว่าเป็นยังไง นะครับแล้วก็คงไม่ต้องโชว์หน้าผมนะเพราะว่า เอ่อ ผมว่าผมเบื่อยุคยุคนี้ที่มันพิธีกรเยอะมากครับ เรียกว่าถ้าเกิด ใครทำช anel ก็ต้อง เหมือนกับ เป็นพิธีกรกันหมดอ่ะผมว่า มันเบื่อแล้วนะครับเอามาเป็นอย่างนี้ดีกว่าให้เห็นแต่ของที่กินดีกว่า ก็ถ้าซื้อถ้วยหนึ่งแล้วก็ข้าวเปล่าก็ใช้ได้ครับ กินก็ราคานั้นอยู่ประมาณหกสิบบาทถ้ารวมซื้อข้าวเปล่าด้วย สี่สิบห้าบาท ฝนยังตกอยู่เลยครับเนี่ย ก็ รีวิวไปกินแก้มฝนไปครับ ผมว่าถ้าเปลี่ยนจาก ไข่ชะอมเนี่ยเป็นพวกผักธรรมดาก็น่าจะอร่อยอีกแบบนะ กินผักกับแกงส้มอย่างเงี้ยก็เปลี่ยนบรรยากาศดี อยากกินผักครับ ก็รีวิวอาหารคนเดินทางมาฝากกันนะครับ เผื่อเป็นประโยชน์สำหรับคนเดินทาง เดินเข้าไป ร้านสะดวกซื้อแล้วไม่รู้จะทานอะไรครับ อย่างน้อยเคยเห็นหน้าเห็นตาผ่านคลิปมาก่อนจะได้นึกออกครับผม แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับสวัสดีครับ